แม่ครับ
ครับ ไปไหนมาครับ
นี่คุณยายซื้อให้
โอ้จริงเหรอ
จริงครับ
โอ้เท่เหมือนอั่งเปาเลยเนี่ย
ใครไปใครมาเขารู้กันหมดอ่ะภูมิใจไหม
อั่งเปาครับวันนี้ไปไหนมาครับ
ไปซื้อของเล่นมาครับ
โอ้ซื้อของเล่นอย่างเดียวเลยเหรอซื้อมากี่ชิ้นเนี่ย
1 ชิ้นครับ
หนึ่งชิ้นเหรอครับได้เหรอครับ
ครับ
โอ้จริงเหรอ เอานะเอิร์ธมาแล้ว
แม่สวัสดีครับ อังเปา ว่าไงครับ
ทำไมนะเอิร์ธไม่มาตั้งหลายวันครับ
ก็
บ้านรู้เขาเลี้ยงดีไงลูกเขามีความสุขมากอะมั้งมีแม่เลี้ยงเป็นนางฟ้า
แม่ไม่เห็นต้องพูดอย่างนี้เลยครับ พี่แอมพาอังเปาเข้าบ้านก่อนได้ครับ เข้าบ้านก่อนนะตามไป
ไป